ตอนนี้เราจะทำน้องเหมียวไปนะคะ นางน่าสงสารค่ะ ออกลูกสองคอกก็ เขาไปอยู่ในบ้านเขาก็ เขาเอาบ้านหลังนั้นบ้านร้างนะคะ เขาเอาออก ให้ออกมาอยู่ข้างนอกเลย ลูกหายทั้งสองครั้ง น่าสงสารมาก เป็นแมวที่น่าสงสาร แล้วก็เป็นแมวที่น่ารัก ให้เขากินค่ะ เขาก็เชื่องกับเราเนี่ย เหมียว คิดถึงลูกเหรอลูก คิดถึงลูกเหรอ คิดถึงลูกเหรอ แม่พูดด้วยน่ะ หนูรู้ใช่ไหมลูก นางตามหาลูกน่าสงสารค่ะ สองครั้ง ชีวิตนาง สองครั้ง ไม่รู้เขาเอาออกมาข้างนอก ยายพรกลับมาจากที่ทำงานก็ไม่รู้เขาเอาลูกของนางไปไว้ไหนค่ะ ก็ สงสัยถ้ากลางคืนเนี่ยหมาก็เยอะก็กินกัด กัดแล้วเขาก็ทิ้งนะคะ เขาเล่นทิ้ง นางเศร้าอีกแล้วค่ะ เศร้ารอบสองค่ะ เราจะจับนางไปทำหมันก็ไม่รู้ว่านางท้องเปล่าตอนนี้นางแมวนี่เขาบอกว่า3 เดือนท้องครั้งหนึ่ง นางเศร้าตลอดเลยค่ะ แมวตัวนี้ แล้วก็มีตัวอันนั้นแม่ทิ้งค่ะ ตัวนั้นแม่ทิ้ง ยายพรเพิ่งให้กินไปเนี่ย นี่กาอยู่นี่ นี่แอบอยู่นี่ค่ะ ตัวนี้แม่ทิ้งค่ะ ตัวนั้นลูกหาย ตัวนี้แม่ทิ้ง เหมียว เป็นไงลูก ยายพรเอาอาหารมาให้กินเขาก็มาบ้านยายพรนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะ มีคนเขาว่าไม่ให้เขากินเขาก็ไม่มา ก็มันก็จริงค่ะ แต่ว่าเขาหิว เขาหิวค่ะ ค่ะ เหมือนแมวของเราเลยนะคะ แมวจ๋า เนี่ยค่ะ ตัวนี้แม่ทิ้งค่ะ ยายพรก็เอาอาหารนู่นใส่ถุงไปให้ลูก หางก็ เต็มไปด้วยรอยแผลค่ะ เดี๋ยวจะ ให้เขากินเสร็จแล้ว ถ้าคุ้นๆแล้วยายพรจะจับมาทำแผลนะคะ เพราะว่าเราไปจับเขาตอนนี้ ตอนนี้กำลังเป็น จับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาหนี พอเห็นเราเขาก็หนีนะคะ เหมียว ตัวนี้ก็ตัวเมียนะคะ นั่นก็แม่หนีค่ะ นี่ก็ลูกหายค่ะ อะไรลูก เขาตรอมใจค่ะ <laughs> แมวตรอมใจค่ะ เมื่อก่อนยายพรก็ถ่ายอย่างนี้ค่ะ เขาตรอมใจ งวดนี้ก็อีกแล้ว แต่ตรอมใจอีกแล้ว เนี่ย เนี่ย ตรอมใจเหรอลูก ตรอมใจแม่ สงสารจังเลยค่ะ นมก็คัดเนี่ย ไงลูก คิดถึงลูกเหรอ คิดถึงลูกมากใช่ไหม นางจะร้องหาตลอด สองตัวนะคะ เขาคลอดลูกทีไรจะมีสามตัวแล้วก็ตายตัวหนึ่งก่อนทุกครั้ง ยายพรนี่ก็มีเวรกรรมอยู่กับแมวนะคะ แค่นี้นะลูกนะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะเอาอาหารมาให้ลูก สู้ๆ ไม่ว่าคนหรือสัตว์เราต้องสู้ๆ สู้ไปวันๆหนึ่งจนกว่าชีวิตจะจบสิ้นนะคะ ช่วยได้เราก็ช่วยนะ นะลูก บ๊ายบายลูก <laughs> ไป ดูหน้า บ๊ายบาย